ผมจะพาไปดูเหรียญตัวหนึ่งนะครับผม safemoon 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 โอ้โห เสียใจมากครับไม่ได้ซื้อ โอ้โหนะครับ เพื่อนๆคนไหนได้ซื้อไปบ้างครับ ไม่ใช่พูดเล่นนะครับผม 6,000 กว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่เพิ่งเข้ากระดานวันนี้นะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่เพิ่งเข้ากระดานวันนี้นะครับขอย้ำโอ้โหนะครับถ้าวางเงินสัก10,000สัก100,000สักล้านหนึ่งโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย นะครับพลาดไปได้ยังไงนะครับพลาดไปได้ยังไงนะครับ เดี๋ยว ดูนิดนึงครับเดี๋ยวพาไปดูกราฟนะครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับ สุดสุดมากเลยครับเพื่อนๆโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อะไร เพื่อนๆดูนะครับ อ๋อดูผิดนะครับผมแป๊บนะครับแป๊บนะครับดูกดดูกราฟผิดนะครับ นี่ไอครับผมมันเข้ามานานแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหไม่น่าเลยนะครับ นี่ไงครับเพื่อนๆสุดยอดมากๆเลยครับผม safemoon นะครับ1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มันอยู่ติดดินมาแบบนี้ นานมากแล้วนะครับ โอ้โห ผมอยากโชคดีนะครับ ถ้าเกิดคนไหนถือ <laughs> จินจาหรือชิบะหรือ shibdoge เป็นแบบนี้ ผมไม่รู้จะพูดว่า Market Cap หรือว่ายังไงอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับ น่าจะบวกแบบหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่น60,000กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับเพื่อนๆ โอ้โห หน่วยสิบหน่วยสิบร้อยพัน60,000กว่าเปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้ว โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับผม ทำไมไม่เจอไม่เจอ ทำไมอย่าให้มันเจอกับ shinja นะครับเพื่อนๆอย่าให้เจอกับ shibdoge นะ โอ้โหนะครับผมสุดยอดมากๆเลยครับดีใจตรงนี้ไม่ใช่ดีใจอะไรครับผมเพราะตัวเองไม่ได้ซื้อครับผมโอ้โหครับลาบมากลาบมากเลยครับผมชัดเจนครับผม60,000กว่าเปอร์เซ็นต์สงสัยน่าจะขึ้นไปแสนแล้วเพื่อนๆน่ามีโอกาสย่อตัวลงมานะครับไม่รู้มีโปรเจกต์อะไรนะครับผมแต่ก็อย่าเข้าไปนะครับระมัดระวังด้วยครับผม สวัสดีครับ แป๊บนะลืมบอกไปว่าอยู่ในเว็บ Hotbit นะครับเพื่อนๆ อยู่ในเว็บ Hotbit นะครับเพื่อนๆ ก็ลองศึกษาต่อนะครับ ลองศึกษาต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆหากสนใจเหรียญต้นน้ำแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเข้ากระดานเทรดใหญ่ๆนะผมไม่แน่ใจว่ามีกระดานเทรดใหญ่หรือเปล่าต้องไปศึกษาต่อนะครับเพียงแค่เอายกตัวอย่างให้ฟังนะครับเพื่อนๆโอเคครับ สวัสดีครับ